เขาสิให้รถขึ้น
เอาไปอยู่รังสิตบ่ครับ
เขาสิให้รถไปอยู่รังสิตแล้วบัดนี้
โอ้อันนี้มาเช่าบ่หรือจังไหน
แม่นแม่นครับ
มาเช่าเพิ่น
ครับ
โอ้ เอาเดี๋ยวมาปลุกปลุก เผาหัวกันนะพี่ติดเกียร์ปะ เผาหัวตัวไหนครับ
เขาในชีวิตมันนั่นแหละครับแม่นบ่ผมก็จำบ่ได้ละ แม่นแม่นนั่นแหละในชีวิตมันนั่นแหละ
แหม อือฮึ
ตอนมาที่เดียวบอกไฟบอกหยังมันติดอยู่เด้
หือ
บอกไฟบอกพัดลมบอกหยังติดอยู่ โอ้เงียบดีเลย
ลองโยกนะพี่มันมีแบตมีอย่างบ่เอ้ยมันอันนั้นบ่ โยกไปข้างนอกเลย โอ้สตาร์ททีเดียวชึ่งเลยครับ โอ้ควันควันก็ไม่มีเลย โอ้โห เครื่องดีเลย <laughs> โอ้ โอ้แรงแรง มีเบรกไหมเนี่ย โอ้เสียงเงียบเลยครับ พวงมาลัยธรรมดา อันนี้ไม่ใช่เกียร์หนึ่งละ โอ้โหยังใช้งานได้เฉยเลย เออ ฮะ เบรกบ่มีเลยบ่ แหมเบรกไม่มีเลยครับ เครื่องนิ่มเด งานเข้าแล้วครับเบรกไม่มี โอ้ควันไม่มีเลย ซื้อมาปีกว่าครับ แกจะย้ายไปอยู่รังสิต พี่เขาเป็นคนสุรินทร์แฟนแกอยู่รังสิต นะฮะมาเช่าที่อยู่ แถวนี้นะ เช่าที่อยู่ หนองคายนะฮะ <coughs> อันนี้เราต้องทำให้มันขับได้นะเพราะว่ามันมันจะเสียเวลา นะฮะ โอ้ ไม่ใช่เสียเวลาหรอกต้องเสียเวลาต้องเสียเงินแล้วแหละถ้าเราจะเอารถ นะเหยียบร้อยเลยบ่พี่ บ่มีเบรกเลยบ่ ลมมันยังบ่ปั๊มบ่หรือยังไง มันรถดูลมดูดมันก็ต้องดูได ไดด้วย น้ำก็ต้องได้เติมไปตลอดเลยนะ น้ำเยิ้ม รถอันนี้น่าจะถอนประกอบการไม่ได้มั้งครับ เลยไม่มีเล่ม มีแต่เอกสารนะฮะ เพราะว่ารถหนึ่งศูนย์มันจะถอนประกอบการยากอยู่ เดี๋ยวเราไป ซื้อน้ำมันเบรกมาใส่แล้วก็ลองย้ำย้ำย้ำดู นะฮะ รถจอดนานมันรั่วแบบนี้แหละรถพวกนี้ แต่เครื่องนิ่มดีเลย เครื่อง เครื่องลักษณะแบบนี้นะ ผมหลายคันเลยนะรถสายอุดรสายอะไรเนี่ยเครื่อง เค เอ็ม พวกนี้เครื่องขับดีๆขับกลับบ้านดีๆ พอรื้อขายให้เขาแล้ว มัน เขาบอกว่ามัน เอ่อ เครื่องไม่ดีนะฮะโดนตีกลับมาเยอะเครื่องละหมื่นกว่าบาทสองหมื่น พวกนี้ โดนตีกลับเยอะเครื่องพวกนี้ ไม่รู้เป็นไร โรงเรียนโรงเรียนเก่าเนี่ยนี่ ใช่ไหมเนี่ยป้ายโรงเรียนเก่านะ เบอร์ไหนก่อนนะ อ๋อก็คุยราคากันแล้วครับ นะแต่อันนี้ก็น่าจะ เพราะแกส่งรูปให้ดูก็รูปสมัย นานละนะฮะนานละตั้งแต่ซื้อมาละ นี่ตัวนี้แตกกระจกแตก <coughs> กันชนสเตนเลส เปิดท้ายไม่ได้นะบางรุ่นจะเปิดท้ายได้ ก้าวขาดิกี่เมตรหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด เจ็ดเมตรครึ่ง อ่ะเดี๋ยวมา ไล่ลมไล่เบรกนะฮะ นี่อุปกรณ์ผม เต็มรถเลย นะ ข้างหลังเนี่ยคือพร้อมพร้อมซ่อม แต่มันก็เท่าไหร่ฮะ ไม่มีเบรกครับเดี๋ยวซ่อมเบรกก่อน